สัญญาณเตือนใจเมื่อหัวใจล้มเหลว เมื่อหลอดเลือดหัวใจตีบลง เพราะไขมันมาจับที่ผนังหลอดเลือด ทำให้เลือดมาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจน้อยลง กล้ามเนื้อหัวใจจึงอ่อนแรง เมื่อกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแอ จึงปั๊มเลือดได้ไม่พอต่อความต้องการของร่างกาย หัวใจจึงทำงานได้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จึงเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าหัวใจล้มเหลว ภาวะดังนี้จะค่อยๆเกิดขึ้นและเรื้อรังเป็นเวลานาน ถ้าคุณหรือคนที่คุณรักมีอาการมากกว่าหนึ่งอาการดังต่อไปนี้ ควรรีบหาหมอโดยเร็ว แม้ว่าจะไม่เคยถูกตรวจว่าเป็นโรคหัวใจเลยก็ตาม หายใจไม่ออก จะมีอาการหายใจไม่ค่อยออก ระหว่างทำกิจกรรมใดๆ หรือแม้ในขณะที่พักผ่อนอยู่เฉยๆนอนหลับก็ตาม เวลานอนก็นอนราบไม่ได้ ต้องหนุนหมอนสูง หรือต้องนอนในท่านั่งถึงจะหายใจได้สะดวกขึ้น บางครั้งถึงกับตื่นกลางดึก และเมื่อตื่นนอนแล้วจะรู้สึกเหมือนไม่ได้พักผ่อน ไอเรื้อรังหรือไอขณะนอนราบ นอนแล้วไอ บวมน้ำ เท้า ข้อเท้า มือ ท้อง บวม และน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าครึ่งกิโลกรัมต่อวัน รวมกับมีอาการเหนื่อย หายใจลำบากมากขึ้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะหัวใจทำงานได้ไม่เต็มที่ ปั๊มเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่ได้ เกิดอาการน้ำท่วมปอด และเกิดอาการล้นของของเหลวในส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้บวมน้ำขึ้นมา และเมื่อเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่พอ จึงทำให้เกิดอาการอื่นๆตามมาอีก คือ เหนื่อยและอ่อนเพลีย รู้สึกเหนื่อยและอ่อนเพลียในระหว่างวัน ทำกิจกรรมต่างๆได้ลำบาก เบื่ออาหารและคลื่นไส้ ระบบการย่อยอาหารได้รับเลือดไม่เพียงพอ ทำให้การย่อยอาหารมีปัญหา ทำงานได้ไม่เต็มที่ รู้สึกสับสน คิดไม่ออก ความจำแย่ลง รู้สึกมึนงงสับสน สัญญาณนี้คนรอบตัวหรือผู้ดูแลอาจสังเกตได้ก่อน หัวใจเต้นเร็ว หัวใจจะเต้นเร็วและแรงกว่าปกติ หรือเต้นผิดจังหวะ ผิดปกติจากเดิม เพราะหัวใจปั๊มเลือดได้น้อย จึงต้องพยายามเต้นให้เร็วขึ้น เพื่อให้ปั๊มเลือดได้เพียงพอ การรักษา การรักษาภาวะหัวใจล้มเหลวนั้น คุณหมอจะดูจากปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน เช่น สาเหตุ ความรุนแรง เป็นมาระยะไหนแล้ว มีโรคอื่นๆด้วยหรือไม่ โดยเป้าหมายในการรักษาคือ เพื่อลดอาการน้อยลง และเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต ซึ่งมีทั้งการใช้ยาเพื่อชะลอความเสื่อมของพยาธิสภาพหัวใจ และยาขับปัสสาวะ และการป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ หรือใช้การผ่าตัดใส่เครื่องช่วยการสูบฉีดเลือดของหัวใจ ใช้เครื่องกระตุกหัวใจที่ทำให้หัวใจเต้นประสานกันมากขึ้น เสริมการทำงานของหัวใจ และใช้วิธีการเปลี่ยนถ่ายหัวใจ ดังนั้นในแต่ละวันจะต้องคอยตรวจสอบว่าเรามีอาการดังที่ว่ามาหรือไม่ และหมั่นสังเกตคนใกล้ชิดรอบตัวด้วย อย่างที่บอกไว้แต่แรก หากมีอาการเหล่านั้นเกิดขึ้น โดยเฉพาะหากเป็นมากกว่าหนึ่งอย่าง บ่อยขึ้น ถี่ขึ้น ให้รีบไปหาหมอทันทีเลยนะ